สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกครับมื้อนี้นะครับ พอกันอีกแล้วนะครับกับทีมงานช่างสิทธิ์นะครับ โซลาเซลล์นะครับมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อมือเมื่อเว้นนะครับเด้อ มาพอกันอีกแล้วมื้อนี้ ตากแดดตากลม นะครับ ทีมงานช่างสิทธิ์โซลาเซลล์มื้อนี้ครับ มาพอกันอีกแล้ว กับทีมงานคุณภาพ มาตรฐาน นะครับ ถ้ามื้อนี้มาติดตั้งในระบบไฟฟ้านะครับใส่กำลังขับไฟฟ้านะครับ เป็น อ่าทีมงานเป็นโครงการของ อ่า ของ ระบบช่วยเหลือของเพิ่นนะครับ การขาดแคลนน้ำของบ้านลุ่มพุก หนองแก้นลุ่มพุกนะครับหมู่ที่สิบสองมีสิบเอ็ดนำกันนะครับมื้อนี้ เบิ่งสภาพนะครับเนาะ สภาพซะก่อน ก่อนสิมีโครงการนะครับน้ำเป็นแห่งสะแห่งหยังแล้วนะครับ ขาดแค่น้ำก็เลยได้ อ่า ประมาณมาเพิ่นก็เลยมาจัดจ้างนะครับ ทีมงาน อ่าช่างสิทธิ์โซลาร์เซลล์นะครับ มื้อนี้ตาแดดตาลมมาเมื่อแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งนะครับ ผลงาน นะครับ เป็นจังได นะครับ คุณภาพ ขับแก้วบ่นะครับ นี่ครับ นะครับ ไหลเบิ่มๆนะครับ จนๆเลยครับเต็มท่อข้อล้อ ครับ นี่คือผลงานนะครับเนาะของทีมงานนะครับ ของท่าน ช่างสิทธิ์นะครับโซลาเซลล์นะครับ คนเก่งคนแก่ของเรานะครับ อ่า เอาทุกอย่างนะครับ เพิ่นเนี่ยนะครับ ติดตั้งทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งระบบไฟนะครับ
ระบบไฟฟ้าพร้อม
อ่า ระบบไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ เด้อ
คือเก่า
ผู้ใดสนใจก็ได้นะครับ ติดต่อมา มาได้นะครับ กับทีมงานเขาช่างสิทธิ์เพิ่นนะครับ ได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ เก็บงานแล้วนะครับมื้อนี้เก็บสิ้นแล้วนะครับ เอาเบอร์โทรตัวใดก่อนช่างสิทธิ์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่นะครับ
เจ็ดสามเจ็ด
อะไรก็
เจ็ดสามเจ็ด
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสามเจ็ด
หกสามเก้าเจ็ด
หกสามเก้าเจ็ด
คือเก่า
นะครับเหมือนเดิมนะครับ ที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ
เจ็ดคนเก่า
เออนั่งสีคนเก่านะครับผลเพิ่นนั่งโคโลอยู่คนนะครับเนาะ <laughs> หน้าตานะครับหน้าตานะครับพูดนะครับ
นั่งพะโล
พูดนะครับเอ้ยคักขนาดนะครับ คนรอคนเก่งนะครับ ทีมงานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทีมงานน้ำเนี่ย พูดอ่ะเอ้ยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับครับทีมงานช่างสิทธิ์โซลาเซลล์คนนะครับราคาย่อมเยานะครับเนาะ นะครับ อ่าสำเนียงครับมื้อนี้นะครับก็ติดสำเนียงนะครับฝากติดตามนะครับ เช็คหน่อยนะแต่ก็มีสนใจยังก็ติดต่อเพิ่นไหนนะครับสำหรับช่างสิทธิ์คนเดียวของเฮานะครับเนาะ มื้อนี้ก็สำเนียงนะครับเนาะ พอกันอีกครับงวดหน้าที่หน้านะครับงวดหน้านะครับ งานหน้า นะครับงวดนี้ก็ พอกัน นี่เบิ่งสักอีกสักก่อนนะครับกับแก้ม <laughs> เอาสำนีสักก่อนนะครับเนาะพอกันงานหน้าครับ